สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับการเรียนออนไลน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกกับคุณครูนาฏชาช่วยมากครูกิฟค่ะ โดยวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเรียนให้ลูกไปหยิบหนังสือนี่เลยอจทนะคะเล่มหนึ่งนะคะเราจะใช้เล่มนี้ระหว่างการเรียนออนไลน์ในคาบนี้นะคะลูกไปหยิบมาเลยค่ะ ลูกไปหยิบหนังสืออจทมาแล้วนะคะ ลูกเปิดไปในหน้าที่หนึ่งเลยลูก นะคะ ลูกเปิดไปในหน้าที่หนึ่ง ลูกก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของหรมและครนใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนหรมและครนซึ่งมันเป็นหัวข้อใหญ่ เราก็มาเรียนหัวข้อย่อยของมันก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องของตัวประกอบนะลูก ตัวประกอบคืออะไร เดี๋ยวเราไปรู้จักความหมายของมันค่ะ อ่ะ ตัวประกอบก็คืออะไรลูก จำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ จึงจะเป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นนะคะ เน้นย้ำว่าต้องหารได้ลงตัวนะลูก จึงจะไปเป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นได้ ถ้าหารไม่ลงตัวแสดงว่าจำนวนนับนั้นก็ไม่ใช่ตัวประกอบของจำนวนนับที่เราต้องการนะคะ หรือ จำนวนนับที่คูณกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับจำนวนนับนั้น อย่างเช่น ห้าคูณหกมันได้ สามสิบ ใช่ไหมคะ แสดงว่าทั้ง ห้า และก็ หก เนี่ยเป็นตัวประกอบของ สามสิบ นั่นเอง จะเห็นได้ว่าถ้าจากความหมายของด้านบนเนี่ย ห้า มันไปหาร สามสิบ มันลงตัวถูกไหมคะ แสดงว่า ห้า เนี่ยก็เป็นตัวประกอบของ สามสิบ หรือ หก พอเราเอาไปหาร สามสิบ มันลงตัว แสดงว่า หก ก็คือตัวประกอบของ สามสิบ เช่นกัน ก็ได้นะคะ ค่ะ เรายังอยู่ในหนังสือจทนะคะ ในหน้าหนึ่งอยู่นะลูกนะ อ่ะ เราก็จะมาเจอกับคำถามที่เขาบอกให้เราตอบคำถามต่อไปนี้ พร้อมบอกเหตุผลประกอบนะคะ ลูกก็จะเจอตารางข้อคำถามเหล่านี้ ของลูกกำหนดของคุณครูนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตอบคำถามพร้อมบอกเหตุผลพร้อมๆกันลูก มาดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า แปด เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก หรือไม่นะคะ อย่างที่คุณครู ได้อธิบายความหมายของตัวประกอบไปเมื่อตะกี้นะคะว่าการที่จำนวนนับนั้นจะเป็นตัวประกอบของจำนวนนับใดๆได้จำนวนนับนั้นจะต้องหารมันได้ลงตัวถูกต้องไหมคะแสดงว่าเราก็ต้องมาดูว่าแปดเนี่ยสามารถหารสามสิบหกได้ลงตัวหรือไม่นะคะเราก็เรียนการหารมาแล้วเรานำสามสิบหกนะคะหารด้วยแปดนะคะแปดเอาไปหารสามสิบหกมีค่าได้สี่เศษสี่ถูกไหมลูกอ่าแปดอะไรได้สามสิบหก แปด สี่ สามสิบสองเพราะฉะนั้นเหลือเศษสี่แสดงว่ามันหารลงตัวไหมคะ อ่าไม่ลงตัวเมื่อแปดหารสามสิบหกไม่ลงตัว แปดจึงไม่เป็นตัวประกอบของสามสิบหกนั่นเองนะคะโดยเหตุผลที่บอกก็คือเพราะแปดหารสามสิบหกไม่ลงตัว ได้นะคะอ่ะไปต่อกันที่ข้อที่สองลูก เรามาดูสิบสามเป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าหรือไม่นะคะจะเป็นตัวประกอบได้จำนวนนับนั้นจะต้องหารจำนวนนับที่ต้องการได้ลงตัวถูกไหมลูกเราก็มาดูว่าสามสิบเก้าหารสิบสามเนี่ยลงตัวหรือเปล่านะคะสิบสามอะไรได้สามสิบเก้า สิบสาม สาม สามสิบเก้าใช่ไหมคะแสดงว่ามันหารได้ลงตัวสิบสามเมื่อหารสามสิบเก้าได้ลงตัวใช่ไหมคะแสดงว่าสิบสามก็เป็นตัวประกอบของสามสิบเก้าโดยเหตุผลที่ว่าสิบสามหารสามสิบเก้าลงตัวนั่นเองนะคะ ไปดูข้อที่สามกันสิบหกเป็นตัวประกอบของสี่สิบแปดหรือไม่ สิบหกเป็นตัวประกอบของสี่สิบแปดหรือไม่การที่สิบหกจะไปเป็นตัวประกอบของสี่สิบแปดได้สิบหกจะต้องหารสี่สิบแปดได้ลงตัวถูกต้องไหมคะอ่าเราก็มาดูสี่สิบแปดหารสิบหก สิบหกอะไรได้สี่สิบแปดคะ อ่าสิบหก สามได้สี่สิบแปดลงตัวถูกไหมคะแสดงว่าหารลงตัวแบบนี้สิบหกก็เป็นตัวประกอบของสี่สิบแปดโดยเหตุผลที่ว่าสิบหกหารสี่สิบแปดได้ลงตัวนั่นเองพอได้นะคะเดี๋ยวลูกก็ไปแยกในส่วนของข้อที่สี่จนถึงข้อที่แปดต่อนะคะ ค่ะนะคะต่อไปเราก็มาดูกันต่อนะคะยังอยู่ในอจพเล่มหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นหน้าที่สองลูกที่เปิดไปในหน้าที่สองเลยค่ะนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะลูกลูกก็จะเจอคำสั่ง เขาให้เขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่กำหนดให้นะคะเราก็มาดูคำสั่งข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์บอกว่าจำนวนที่มีสี่เป็นตัวประกอบนะคะเขาให้เราวงกลมจำนวนที่มีสี่เป็นตัวประกอบการที่สี่จะไปเป็นตัวประกอบของจำนวนนับใดในโจทย์ได้นั่นหมายความว่าสี่จะต้องหารจำนวนเหล่านั้นได้เป็นยังไงลูกลงตัวถูกต้องไหมคะอ่านะคะเราก็มาดูตัวแรกสี่นำไปหารแปดได้ลงตัวไหมคะ อ่าได้ลงตัวเราก็วงกลมสี่อะไรได้แปดลูกสี่สองแสดงว่าสี่ก็เป็นตัวประกอบของแปดเพราะสี่หารแปดลงตัวนะคะจำนวนไหนอีก อ่าเก่งมากสิบสองนะคะสี่นำไปหารสิบสองสี่อะไรได้สิบสองลูก สี่คูณกับสามใช่ไหมคะแสดงว่าสี่นำไปหารสิบสองแล้วลงตัวสี่จึงเป็นตัวประกอบของสิบสองนั่นเองนะคะ จำนวนต่อไปสิบแปดสี่นำไปหารสิบแปดลงตัวไหมลูกไม่ลงสี่จึงไม่เป็นตัวประกอบของสิบแปด จำนวนถัดมายี่สิบเอ็ด สี่นำไปหารยี่สิบเอ็ดลงตัวไหมคะ อ่าไม่ลงถูกไหมคะแสดงว่าสี่ก็ไม่เป็นตัวประกอบของยี่สิบเอ็ดเพราะสี่หารยี่สิบเอ็ดไม่ลงตัวนะคะต่อไปยี่สิบสี่ สี่นำไปหารยี่สิบสี่ลงตัวไหมคะ อ่าลงตัวสี่อะไรได้ยี่สิบสี่ลูกสี่หกยี่สิบสี่แสดงว่าสี่นำไปหารยี่สิบสี่ได้ลงตัวสี่จึงเป็นตัวประกอบของยี่สิบสี่เพราะสี่หารยี่สิบสี่แล้วมันลงตัวถูกไหมคะอ่าต่อไปสามสิบ สี่นำไปหารสามสิบลงตัวไหมลูกไม่ลงตัวถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นสี่ก็เป็นตัวประกอบของจำนวนใดบ้างลูก แปดสิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่เท่านั้นในข้อนี้ส่วนจำนวนสิบแปดยี่สิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสี่ไม่ได้เป็นตัวประกอบของมันเพราะสี่หารสิบแปดหารยี่สิบเอ็ดหารสามสิบไม่ลงตัวนั่นเองลูกพอแยกได้นะคะ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะจำนวนที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบแสดงว่าเจ็ดจะต้องนำไปหารจำนวนนับนั้นแล้วลงตัวเจ็ดจึงจะเป็นตัวประกอบของจำนวนนับนั้นได้ถูกไหมคะเจ็ดนำไปหารสิบหกลงตัวไหมลูกไม่ลงตัวนะคะเราก็ไม่เอาต่อไปยี่สิ สิบเอ็ด เจ็ดนำไปหารยี่สิบเอ็ดลงตัวไหมคะ ลงตัว เจ็ดคูณกับอะไรแล้วได้ยี่สิบเอ็ดลูก เจ็ด สาม แสดงว่านำเจ็ดไปหารยี่สิบเอ็ดได้สามถูกไหมคะ ลงตัว เจ็ดจึงเป็นตัวประกอบของยี่สิบเอ็ด จำนวนไหนอีก สามสิบห้า ถูกไหมคะ ได้ลงตัว สี่สิบสาม ลงไหมลูก ไม่ลง สี่สิบแปด ลงไหมคะ ไม่ลง ห้าสิบหก ลงไหมคะ ลงตัว แสดงว่า เจ็ด เป็นตัวประกอบของจำนวนนับใดบ้างในข้อนี้ลูก ยี่สิบเอ็ด สามสิบห้า แล้วก็ห้าสิบหก เพราะเจ็ดนำไปหาร ยี่สิบเอ็ด นำไปหาร สามสิบห้า และนำไปหาร ห้าสิบหก ได้ลงตัวนะคะ มีสามจำนวนที่มีเจ็ดเป็นตัวประกอบในข้อที่สองนะคะ ได้นะลูก ค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่สามกันบ้างนะคะ เขาถามว่าจำนวนที่มีเก้าเป็นตัวประกอบ นั่นหมายความว่าเก้าจะต้องไปหารจำนวนนับเหล่านั้นแล้วได้ลงตัว จำนวนแรก สิบแปด นะคะ เก้าไปหาร สิบแปด ลงตัวไหมลูก เก้าคูณอะไรได้ สิบแปด เก้า สอง แสดงว่าหารได้ลงตัว เก้าจึงเป็นตัวประกอบของ สิบแปด ต่อไป ยี่สิบสี่ ลงไหมคะ ไม่ลง สามสิบสอง ไม่ลง สี่สิบห้า อ่า เก่งมากลงตัว เก้าคูณกับอะไรได้ สี่สิบห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า แสดงว่า เก้า หาร สี่สิบห้า แล้วได้ลงตัวนั่นเองนะคะ เก้าจึงเป็นตัวประกอบของ สี่สิบห้า ด้วย จำนวนถัดไป ห้าสิบสี่ เป็นไหมคะ อ่า เก้าเป็นตัวประกอบของ ห้าสิบสี่ ด้วย เพราะ เก้า นำไปหาร ห้าสิบสี่ ได้ลงตัว ถูกต้องไหมลูก อ่า หกสิบสอง ไม่ลงตัว แสดงว่าข้อนี้ เก้า เป็นตัวประกอบของอะไรบ้าง สิบแปด สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบสี่ เพราะ สาม จำนวนนี้ เก้า หารได้ลงตัว เก้า จึงเป็นตัวประกอบของจำนวนนับเหล่านี้ ส่วน ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และก็ หกสิบสอง เก้า หารมันไม่ลงตัว เก้า จึงไม่เป็นตัวประกอบของจำนวนนับที่หารและไม่ลงตัวนั่นเอง ก็ได้นะคะ อ่า ต่อไป ลูกมาสู่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูก็จะอยู่ในหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองในหนังสืออจทนะคะ มีสองหน้านะลูกนะ ก็คือหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สอง เมื่อกี้บางส่วนของหน้าที่หนึ่งที่เป็นตารางนะคะ ให้เราตอบว่าจำนวนนับนั้นเป็นตัวประกอบหรือไม่ เพราะเหตุผลอะไรนะคะ อันนั้นคุณครูอธิบายไปแล้วส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งลูกก็ทำเองนะคะ ตามความเข้าใจที่คุณครูสอนไป และในหน้าที่สองนะคะก็เป็นการให้ลูกวงกลมล้อมรอบนะคะจำนวนที่โจทย์ต้องการทราบว่าจำนวนนั้นเป็นตัวประกอบของจำนวนนับใดบ้างนะคะคุณครูก็อธิบายไปได้แล้วในส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งลูกก็ทำเองนะคะและยังไงแบบฝึกหัดถ้าทำไม่ได้ข้อไหนก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะเราจะได้เห็นวิธีการที่จะได้มาของคำตอบนะคะที่ถูกต้องก่อนที่ลูกจะทำแบบฝึกหัดลงไปก็ขอให้ลูกตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเจอกันเปิดเทอมสวัสดีค่ะ